ข่าวล่า Marvel ล่าสุดนะฮะ คงไม่มีเครื่องไหนร้อนแรงไปกว่าเรื่องราวของ Mister Fantastic นะฮะ ที่จะรับบทโดยพี่เปโดรปาสคาลนะฮะเผื่อใครไม่รู้จักพี่เปโดรปาสคาลเนี่ยพี่เปโดรปาสคาลเนี่ยคือนักแสดงที่โด่งดังมาจากบทจาก Game of Thrones Mandalorian แล้วก็ล่าสุดคือน่าจะดังที่สุดแกคือ The Last of Us นะรับบทโจเอลในซีรีส์เนี่ยวันนี้ข่าวบอกว่าตอนนี้พี่เปโดรปาสคาลเนี่ยกำลังเจรจามารับบทรีดริชาร์ดนะครับที่เป็นหัวหน้าของ Fantastic Four นะครับหรือว่าในชื่อของ Mister Fantastic แล้วก็เป็นคนที่ฉลาดฉลาดที่สุดในจักรวาล เอ็ม ซี ยู เนาะนะเราเคยดูหนังเวอร์ชันก่อนๆก็จะเป็นคนที่มีการยืดตัวได้แล้วก็มีภาพจำเป็นมีสีขาวตรงเนี้ยที่ข้างตรงนี้ก็จะเป็นสีขาวขึ้นมานั่นก็คือภาพลักษณ์ของ Mister Fantastic แล้วก็ Fantastic Four เนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวละครที่สำคัญมากๆของทาง Marvel ในเชิงประวัติศาสตร์ของงานสร้างเนาะเพราะว่ามันเป็นซูเปอร์ฮีโร่กลุ่มแรกของทางค่าย Marvel เลยคือพอเห็นสแตนลีย์เนี่ยเขาไปเห็นว่า ดี ซี มี Justice League เขาก็เลยอยากสร้างซูเปอร์ฮีโร่ขึ้นมาแต่ว่าเขาไม่อยากเลียนแบบเขาก็เลยสร้าง Fantastic Four ที่มันมีน้ำหนักความเป็นครอบครัวซะมากกว่าพอผมได้เห็นข่าวเนี้ยดู reaction คนต่างๆผมตรงๆนะผมค่อนข้างแปลกใจ คือผมไม่ได้แปลกใจที่ Marvel ไปติดต่อเปโดรปาสคาลนะ แต่แปลกใจของ reaction ของสังคมแล้วก็คนรอบตัว ว่ามันไม่มีใครโมโหโทโสหรือรู้สึกเกลียดชังพี่เปโดรปาสคาลกันเลย เพราะพูดตรงๆเผื่อใครไม่รู้ว่ารีดริชาร์ดเนี่ยใน comic เนี่ยเป็น white guy แบบ super white guy เป็นคนขาวแบบคนขาวสุดๆ เป็นคนขาวที่ฉลาดเรียนการศึกษาดี คือแบบเป็นคนขาวแบบคนขาวจริงๆเลยอ่ะ เป็นภาพลักษณ์ของคนขาวแบบสุดๆเลย ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมครั้งนี้ที่ไปเลือกว่าพี่เปโดรปาสคาลซึ่งแกเนี่ยเป็นคนเชื้อสายอเมริกาใต้อะว่าง่ายๆเป็นคนอเมริกาใต้ไม่ใช่คนขาวมารับบท แต่ว่าดูเหมือนว่าจะไม่มีใครที่จะโมโหโทโสกับเรื่องนี้ว่าเอ้ยทำไมลิลลี่ชาเป็นคนพี่เปโดรปาสคาลเป็นคนเป็นคนอเมริกาใต้มารับบทเป็นลิลลี่ชาที่เป็นคนขาวไม่ได้เออดูเหมือนว่าเสียงตรงเนี้ยมันจะหายไป ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันเพราะอะไรมันเพราะว่าพอไม่ใช่คนดำไม่ใช่คนเอเชียไม่ใช่ผู้หญิงไม่ใช่ แอล จี บี ที คิว แล้วมันจะโอเคมากขึ้นหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันหรือว่าพี่เปโดรปาสคาลแกรับบทแบบสาย geek มานานมั้งก็เลยคนดูก็เลยรู้สึกว่าเออโอเคแหละเป็นพี่คนนี้ได้เพราะว่าเป็น geek ที่กูเห็นมานานกูชอบพี่เขาก็เลยเคยรับบทคนขาวได้ไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าเป็นคนดำคนเอเชียเป็นผู้หญิง แอล จี บี ที คิว เนี่ยคิดว่าอาจจะเป็นประเด็นหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าผมเห็นครั้งแรกผมก็คิดว่าโอ้โหมันต้องเป็นแบบมันต้องเป็น reaction ลบๆแบบที่เราเคยเจอมาก็ไม่ใช่เว้ยเออก็รู้สึกเป็น reaction ที่ก็เรียกว่ากลางๆแล้วกันไม่บวกไม่ลบแล้วกันหรืออาจจะเป็นไม่ได้ว่า Mister Fantastic มันอาจจะไม่ใช่ตัวละครที่แบบอยู่ในใจใครมาเยอะๆมั้งมันก็เลยอาจจะไม่ได้แบบกระตกกระตากอะไรขนาดนั้นเออก็ก็งงอยู่เหมือนกันเป็น reaction ที่ผมแบบนึกไม่ออกเลยว่าเออมัน ทำไมมันเป็นแบบนี้วะ ซึ่งมาพูดถึงในมุมมองผมกันบ้างแล้วกันนะครับ ส่วนตัวพอผมได้ยินข่าวเนี้ยผมตบมือเลย ผมตบมือตบเข่าชาเลยว่า โอเคสำหรับผมนี่คือ perfect casting มาก ๆ คือทั้งในแง่ของอายุของตัวละครนะ พี่เปโดรปาสกาลปีนี้อายุ สี่สิบแปด แล้วนะครับ ถ้าหนังฉายปีหน้านู่นนี่ก็ประมาณ ห้าสิบ ซึ่งก็เป็นช่วงอายุที่กำลังโอเคมาก ๆสำหรับตัวละครที่เป็นหัวหน้าครอบครัว มีลูกแล้ว สอง คน มีแฟน มีน้า มีลูก คือมันเป็นช่วงอายุที่มันโอเคมาก ๆ แล้วก็มันทำให้ตัวละครอ่ะอาจจะตัวละครหลานตัวละครแบบลูกพี่ลูกน้องหรือเพื่อนมันก็อายุใกล้ๆเคียงกันได้ ก็รู้สึกว่าเป็นช่วงอายุของการเป็น Mister Fantastic เป็นนักวิทยาศาสตร์ แล้วก็พี่เปโดรปาสคาลเนี่ยที่ผมดูการแสดงของแกมา แกเล่นได้หลากหลายนะ ตลกจริงจัง หรือว่าดราม่าหนักๆเนี่ยแกก็ทำได้ ความชอบส่วนตัวที่ทำให้ผมอยากให้ให้แกได้เป็นบทใหญ่ๆเนี่ยคือณเวลานี้ต้องยอมรับว่าในวงการทีวีเนี่ยในซีรีส์เนี่ยแกดังมากๆแล้วครับ อย่างแบบว่าดังแบบจาก Last of Us จาก Game of Thrones จาก Mandalorian มันก็เหมือนไต่ความดังมาเรื่อยๆ แต่ว่าแกเหมือนกับว่าแกยังไม่สามารถที่จะเป็นแบบไปเป็นแบบดาราดังในหนังหรือภาพยนตร์สักเรื่องได้นึกออกไหมคือดังแต่ว่าส่วนใหญ่ก็เป็นสมทบอะส่วนใหญ่จะเป็นเล่นหนังจริงๆก็ยังแบบต้องเป็นสมทบอยู่ต้องเป็นนู่นนั่นนี่เหมือนกับว่าความเชื่อมั่นในตัวแกที่จะไปเป็นคนที่แบกภาพยนตร์สักหนึ่งเรื่อง หรือเป็นตัวนำภาพยนตร์สักหนึ่งเรื่องเนี่ยแกยังไม่มี เพราะฉะนั้นแกต้องการบทสักบทหนึ่งที่ทำให้แกสามารถเป็นก้าวขั้นบันไดสำคัญของแกที่ทำให้เฮ้ยคนรู้ว่าเฮ้ยคนนี้มันรับบทนำในหนังได้นะเว้ยคนนี้มันแบกหนังได้นะเว้ยคือผมไม่ได้พูดถึง Fantastic Four นะผมพูดถึงโปรเจกต์อื่นๆที่นอกเหนือจาก Marvel ให้ให้ทีมงานให้หนังให้คนดูให้วงการหนังรู้ว่าเฮ้ยคนคนนี้มันแบกหนังได้นะเว้ยไม่ใช่แค่เป็นนักแสดงที่ดี แต่ต้องแบกหนังได้ด้วย ซึ่งผมรู้สึกว่าไอ้ Fantastic Four เนี่ยมันสามารถที่จะเป็นก้าวนั้นของพี่เปโดรปาสคาลได้ คือผมไปอ่านประวัติเคยดูสัมภาษณ์แก แกบอกว่าก่อนที่แกจะดังอ่ะ แกไม่ได้เพิ่งมาเป็นนักแสดงตอนแกอายุ ห้า ปี หก ปีหลังมานี่ แกเป็นนักแสดงมา ยี่สิบ ปีแล้ว แกไม่เคยมีความมั่นคงในชีวิตหน้าที่ในการเป็นนักแสดงของแกเลย จะเลิกไปหลายครั้งมากๆ แต่ช่วงนี้เป็นช่วงที่แกได้มาแล้วผมรู้สึกว่าพอเห็นคนที่มันพยายามมาทั้งชีวิต เราก็อยากเห็นเขาประสบความสำเร็จอ่ะ อยากเห็นเขาแบบเจริญรุ่งเรือง อยากเห็นเขาที่แบบสามารถไปถึงจุดนั้นและเห็นพี่เปโดรปาสคาลเป็นนักแสดงนำในภาพยนตร์ที่เป็นแบบสาย mass จริง ๆ บ้าง คือแกเล่นอินดี้เล็กๆ น้อยๆ แต่ว่ามันก็แบบประกบอีธานฮอคประกบนิโคลัสเคจมันไม่มีโปรเจกต์ที่แบบเหมือนแบบเหมือนกับเจเรมี่เรนเนอร์อะเจเรมี่เรนเนอร์มันจะมียุคก่อนก่อนที่จะมี Avengers กับยุคหลัง Avengers เพราะหลัง Avengers แกจะได้รับบทที่มีการเป็นนักแสดงนำเยอะมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ผมรู้สึกว่าเปโดรปาสคาลเองก็ต้องการอะไรแบบนั้นอะคือแบบคือแกด้วยตัวแกอีกนิดนึงก็ถึงแล้ว แต่แกต้องการ shoot แล้วผมรู้สึกว่า Fantastic Four เนี่ยจะเป็นตัวเลือกที่ดี คือเป็นนักแสดงที่ใช่อายุที่ใช่การแสดงที่ใช่ แล้วก็เป็นคนที่ผมชอบในการต่อสู้ของเขาด้วย เพราะฉะนั้นสำหรับผมอะผม happy มาก ๆ ในการที่เปโดรปาสคาลจะมารับบท Mister Fantastic นะรู้สึกว่า the best ถูกคนถูกใจ ใช่เลยนะฮะก็คนอื่นคิดยังไงก็ลองบอกกันมาได้นะหรือมีตัวเลือกอื่นๆคือตัวเลือกอื่นๆจะมีอดัมไดรเวอร์มั้งที่มีเคยข่าวก่อนหน้านี้มันจะมีอดัมไดรเวอร์มาเป็นซึ่งไม่ใช่ว่าอดัมไดรเวอร์ไม่ดีนะแต่ว่าผมรู้สึกว่าผม happy กับกับเปโดรปาสคาลมากกว่านะครับมีข่าวอื่นอะไรมาเวลอัปเดตอีกก็จะมีเรื่องของ Avengers Kang Dynasty เนาะก็เลื่อนฉายจากปี สองพันยี่สิบห้า ไป สองพันยี่สิบ พอเลื่อนฉายแบบนี้ผู้กำกับเดนิสแกก็ bye bye เลยนะครับผมพี่พี่กับเดนิสก็คนกำกับชางชีอะภาคแรกแกก็บอกโบกมือ bye bye ไปเลยนะครับซึ่งบางคนก็เอ้ยจะเป็นเรื่องอะไรโดนไล่ออกหรือเปล่านู่นนี่ก็คือจากแหล่งข่าวจากโดย The Hollywood Reporter เนี่ยบอกว่าไม่ใช่การเป็นการจากกันด้วยดีแล้วกันเพราะว่าด้วยความที่หนังมันฉายไป สองพันยี่สิบหกอ่ะมันทำให้พี่เดนิสรู้สึกว่าโหมันมันยาวไกลเกินไปมันเลื่อนฉายไปขนาดนั้นแกก็รอไม่ไหวนะครับแล้วก็เลยโบกมือลา bye bye กันไปนะครับซึ่งบางคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยแล้วแล้วทำไงหรอทำไมต้องโบกมือลาเลื่อนไปปีนึงมันเรื่องใหญ่เรื่องโตอะไรขนาดนั้นเลยหรอก็อธิบายก่อนแล้วกันนะครับว่าเวลาที่แบบผู้กำกับอะโดนจ้างมาทำหนังสักเรื่องอะมันมันไม่ใช่การให้เงินเดือนมันไม่ใช่หมายความว่าคุณอยู่กับโปรเจกต์นี้สองปีอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ให้เงินเดือนคุณทุกเดือนไม่ใช่คือผู้กำกับพวกนี้ก็จะได้รับเงินเป็นเงินก้อนสมมุติอะผมให้เงินเงินคุณอะทำหนังเรื่องนี้ผมให้เงินคุณห้าบาทเงี้ยแต่คุณต้องใช้เงินห้าบาทนั้นนะเลี้ยงชีวิตคุณให้ได้ไปในระยะเวลาสองปีของคุณนี้แล้วคุณก็ไม่สามารถจะโดดไปทำอย่างอื่นได้นึกออกไหมสองปีเนี้ยคุณคุณต้องอยู่ให้ได้ถ้าคุณไปทำอย่างอื่นไม่ได้ทีเนี้ยผมเดานะผมเดานะว่าการเลื่อนฉายเนี่ยมันทำให้ตารางงานของพี่เดนิสมันเสียคือมันอาจจะทำให้ชีวิตการทำงานของแกมันเละเพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลาสามปีสมมติปี สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหกอ่ะแกอาจจะวางแผนว่าโอเคกูทำหนัง เรื่องนึง Avenger เรื่องนึงตรงนี้กูทำหนังอีกเรื่องนึงปีนี้กูทำหนังได้กูจะได้เงินจาก Avenger แล้วกูก็ได้เงินจากหนังเรื่องนี้มาเป็นสามเรื่องสามปีแกทำหนังได้สองเรื่องแก happy แกอยู่ได้แต่พอ Avenger ย้ายมาปีนี้อ้าวช่วงนี้ก็ไม่มีหนังทำใช่ไหมแกก็ว่างดิว่างแทนที่สามปีจะได้หนังสองเรื่องได้เงินสองก้อนกลายเป็นว่าสามปีแกได้เงินแค่ก้อนเดียวจาก Avenger ซึ่งไม่แน่ทาง Marvel อาจจะบอกว่าเฮ้ยอยู่เหอะอยู่อยู่เหอะเดี๋ยวเพิ่มเงินให้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเพิ่มเงินให้คุณอยู่อะไรแต่พี่เดนิสแกอาจจะรู้สึกว่าโห กูไม่ได้ทำกูไม่ได้กำกับหนังมานานแบบ สามสี่ ปีเลยนะเพื่อทำหนังเรื่องนี้เรื่องเดียวมันจะคุ้มหรอฝีมือการกำกับของเราจะเป็นยังไงหรืออาจจะมีโปรเจกต์ใหม่โปรเจกต์เล็กๆ passion project ที่เขารู้สึกว่าเฮ้ยเขาวางล็อกเวลาไว้แล้วอ่ะเขาอยากทำตรงนี้จริงๆอยากมี passion มากกว่า Avenger ก็ได้เพราะฉะนั้นก็เป็นความเป็นไปได้อยู่เหมือนกันที่สุดท้ายแล้วช่วงเวลามันทำให้ เขารอไม่ได้แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเขาอยากจะมุ่งมั่นไปทำโปรเจกต์ที่อาจจะมีประสิทธิภาพมากกว่าในเชิงของอาชีพการงานหรือเป็น passion project สำหรับตัวเขามากกว่าเพราะว่าต้องยอมรับกันจริงๆนะว่า Marvel มันไม่ใช่เส้นชัยของผู้กำกับอะ นึกออกปะคือผู้กำกับพวกนี้ที่มาระดับเนี้ยเขาไม่ได้กำมาเพื่อแบบเฮ้ยความฝันของฉันอยากกำกับหนัง Avenger ความฝันของฉันอยากกำกับหนัง Marvel มันไม่ใช่นะครับพวกหนัง Marvel พวกนี้คือบันได เจมส์กัน สกอตต์ เดริกสัน รุสโซบราเธอร์ คนพวกนี้ไม่ได้หยุดอยู่กับ Avenger หยุดกับซูเปอร์ฮีโร่แต่ใช้ซูเปอร์ฮีโร่เป็นก้าวขั้นบันไดในการที่จะไปสร้างธุรกิจหรือสร้างหนังของตัวเอง เจมส์กันเนี่ย Guardians จบมาก็ได้ไปอยู่กับนู่น สกอตต์ เดริกสันก็ไปทำหนังซูเปอร์ฮีโร่ที่เอ้ยทำหนังสยองขวัญที่ฟอร์มใหญ่มากขึ้น คือทุกคนใช้หนังซูเปอร์ฮีโร่เป็นบันได ผมคิดว่าพี่เดนิสเองก็เหมือนกันว่าเฮ้ยเขามาเขามาถึงตรงนี้เขาก็ต้องเหยียบชางชีเป็นบันไดเหยียบอเวนเจอร์เป็นบันได แต่ว่าเขาก็มองว่าเฮ้ยณเวลานี้มันมันอาจจะไม่ได้จำเป็นสำหรับเขาอีกต่อไปแล้ว หรือเขามองว่าเขาอาจจะไม่ได้จำเป็นสำหรับ Avenger Avenger อาจจะไม่จำเป็นสำหรับเขาในเชิงของหน้าที่การงานณเวลานี้ เพราะว่า opportunity ของเขาอาจจะมากเพียงพอแล้ว portfolio ก็จะมากเพียงพอแล้วที่เขารู้สึกว่าโอเค ฉันไม่จำเป็นต้องกำกับ Avenger อีกต่อไปแล้ว เพื่อจะทำแบบนี้แบบโน้นแบบนี้ได้ หรือไม่แน่อาจจะเป็นเรื่องเงินที่มาบอกว่าเฮ้ยก็สามปีผมก็เม็ดเงินเท่านี้พี่เดนิสบอกเฮียกูอยู่ไม่ไหวเหมือนกันว่ะก็โบกมือ bye bye กันไป หรือว่าถ้ามองในอีกแง่หนึ่งก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างเปลี่ยนแปลงเนื้อหานู่นนั่นนี่ก็ทำให้พี่เดนิสรู้สึกว่าโอ้โหเปลี่ยนหมดเลยที่ลงทุนไปที่วางแผนไว้มันไม่ได้ใช้เลยเราจะเปลี่ยนใหม่หมดเลยนับหนึ่งใหม่ก็ไม่ไหวแล้วกันเออก็อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้มันเป็นได้หลายทิศทางแต่ตามข่าวบอกว่าจะเป็นเรื่องของไทม์ไลน์ของเวลาที่เลื่อนมาปี สองพันยี่สิบหก และพี่เดนิสบอกว่ารอไม่ไหวจริงๆครับอ่ะพูดถึงเรื่องการเลื่อนการฉายก็คุยกันหน่อยแล้วกันนะครับว่าปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับหนังของ เอ็ม ซี ยู เนี่ยจะเหลือเพียงแค่เรื่องเดียวนะครับคือ Deadpool สาม แต่ว่าค่ายอื่นก็ยังมีเนาะ Madame Web Kraven Venom ก็ยังคงฉายในปี สองพันยี่สิบสี่ อยู่ดีก็ทำให้ปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยมีหนัง สี่ เรื่องแต่ว่าเป็น เอ็ม ซี ยู แค่เรื่องเดียวส่วนที่น่าเป็นห่วงจริงๆคือปี สองพันยี่สิบห้า นะครับจะมีหนังซูเปอร์ฮีโร่ถึง หก เรื่องเข้าฉายนะครับแล้วก็ สี่ เรื่องเป็นของ Marvel แล้วก็ สอง เรื่องเป็นของ ดี ซี Marvel ก็จะมีกัปตันอเมริกา Brave New World นะครับ Fantastic Four นะครับ Thunderbolts นะครับแล้วก็ Blade นะฮะส่วนทาง ดี ซี ก็จะมี Superman Legacy แล้วก็ The Batman Part ทู นะครับซึ่งส่วนตัวแล้วผมรู้สึกว่ามันเยอะเกินไปอันนี้อันนี้ตัดทาง ดี ซี ทิ้งไปนะอันนี้พูดในมุมมองของทางฝั่ง Marvel อย่างเดียวนะผมมองว่า มันมันเยอะเกินไปสี่เรื่องอ่ะเออผมรู้สึกว่า ต้นปีกลางปีปลายปีหรือกลางปีสองเรื่องปลายปีหนึ่งเรื่องก็ถือว่าโอเคมากแล้วไม่ต้องอัดกันสี่เรื่องผมว่าสี่เรื่องมันเยอะเกินไปแล้วมันทำให้ความรู้สึกของการเป็นความสำคัญของหนัง Marvel มันลดน้อยถอยลงไปแบบเออสองเดือนเจอกันสามเดือนเจอกันผมรู้สึกว่ามันมันถี่เกินไปหน่อยผมว่าสองหรือสามต่อปีกำลังดีแล้วว่าถ้าจะเลื่อนสักเรื่องเนี่ยผมว่าก็เลื่อน Fantastic Four ไปเหอะเพราะว่าพูดตรงๆนะกัปตันอเมริกา Brave New World Brave New World ถ่ายไปแล้ว Thunderbolts ถ่ายไปแล้ว Blade เนี่ยได้นักแสดงแล้วได้ผู้กำกับแล้วกำลังแก้บทอยู่แต่ Fantastic Four เนี่ยนักแสดงยังได้ไม่ครบเลยมันจะไปถ่ายทำในปี สองพันยี่สิบห้า ได้ยังไงสู้เลื่อนไปก่อนไม่ดีกว่าหรอไป สองพันยี่สิบหก ไม่ดีกว่าหรออะไรแบบนี้ไม่ดีกว่าหรอในความรู้สึกผมนะถามคนดูแล้วกันสำหรับคุณคุณรู้สึกว่าสี่เรื่องมันเยอะเกินไปไหมกัปตันอเมริกา Fantastic Four Thunderbolts Blade แล้วถ้าจะเลื่อนเนี่ยคุณอยากเลื่อนเรื่องไหนมากกว่ากันนะครับก็ ลองบอกลองมาพูดคุยกันได้ลองแชร์แชร์กันนะว่าผมส่วนตัวแล้วผมอยาก Fantastic Four เลื่อนเป็นเรื่องของ time schedule นะผมรู้สึกว่ามันเหมือนยังไม่พร้อมแล้วมันจะไปพร้อมกับเรื่องที่ว่าเขาพร้อมมากๆแล้วมันก็ดูแบบแปลกๆอยู่เหมือนกันนะครับเอ่อคุณโซนี่บอกพูดถึงสแตนลีย์แล้วถ้าแกยังอยู่แกจะปวดใจการทำงานของ Marvel ในยุคปัจจุบันไหมครับโอ้ยไม่หรอกครับ แกผ่านมาเยอะแล้วครับแกผ่านยุครุ่งเรืองยุคตกต่ำมันมันผมว่าแกปล่อยวางได้นะครับ คุณโซนี่บอกถ้าลุงชิเน่มาเล่นรีริชาร์ดแทนจะเป็นไงครับก็โลกโลกแตกครับ น่า <laughs> จะโลกแตกเลยแหละแฟนๆน่าจะไม่ชอบนะครับผมก็ได้เจคจินเฮาเจคจินเฮาไม่มาเล่น เอ็ม ซี ยู แล้วครับ ไม่มีทางเลยคือยิ่งเป็นคือมาเป็นตัวร้ายก็คงพอได้แต่ตัวละครหลักอะผมว่าผมว่า no อะเออนะครับเออคุณเมลเซมบิกบอกรีริชาร์ดอาจจะเป็นไปเป็นสามี Human Torch ในเรื่องก็ได้เออ ก็ไม่แน่นะ Human Torch ก็อาจจะเป็นเกย์ก็ได้นะเออก็ไม่แน่เพราะว่ามันมีความเพย์บอยอยู่เออ คุณมิสเตอร์บอกตัวแกมี look daddy จัดจ๋าเลยนะ คุณยาสาวบอกถ้าพี่เปโดฟิตหุ่นจะหล่อมากจริงๆตัวละครรีริชาร์ดเนี่ยไม่จำเป็นต้องหุ่นดีนะเพราะว่ามันก็ไม่ใช่ มันไม่ใช่สายแบบสายสู้ขนาดนั้นอยู่แล้วแล้วชุดมันก็กลืนไปทั้งตัวด้วยเออ